เดินตัดมิมได้หลายรังอยู่นะครับแต่ก็มาเจอผึ้งหลวงนะครับ รังพักใหญ่เลย โอเคครับผมเดี๋ยว หาของทำครบขึ้นเป็นรุ่นกันเลยครับบ่ายค่ำแล้วนะครับตอนนี้ ครับผมก็สวัสดีครับสวัสดี FC พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับหมายน้ำผึ้งป่านะครับ วันนี้ก็ออกเดินป่าหาดูมิมดูผึ้งนะครับก็ได้มิมมา5-6 ลังแล้วนะครับจนบ่ายแล้ววันนี้นะครับไม่เจอผึ้งหลวง บ่ายก็เดินย้ายป่ามายิกป่านึงก็มาเจอนะครับผึ้งหลวงนะครับ แล้วมิม5-6 ลังได้มาแล้วนะครับเดี๋ยวไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับเจอผึ้งหลวงลังบักใหญ่เลยนะครับเดี๋ยวให้ดูลัง นี่ครับในพุ่มนะครับนะ มีเครือบางๆอยู่เห็นดำๆนะครับ กล้องซูมไม่มาอีกเนาะ นี่ครับ น้ำหวานก็ไม่ค่อยเป้งเท่าไรแล้วครับลังยาน บางๆอยู่นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกมุมหนึ่งด้านหนึ่งครับ อันนี้ช่องไต่ลังนะครับนะน้ำหวานก็ ป่องๆนิดเดียวนะครับนะเสมอคอนนะครับ ลังกับบางนั่นแหละ นี่มาอีกด้านหนึ่งนะครับ โอ้น้ำหวานก็ป่องๆอยู่นะครับลังใหญ่ยาวอยู่นะครับ ยานลงยาวอยู่ นี่มาช่องนี้เต็มเปี้ยเลยเต็มลังเลยนะครับนี่ ลังก็ใหญ่อยู่วันนี้ลังแรกนะครับของวันที่เท่าไหร่11นะครับเพิ่งมาเจอผึ้งนะครับวันนี้ เจอแต่มิมมา5-6 ลัง โอเคครับผมเดี๋ยว ขอทำครบสักครู่แล้วขึ้นไปรุ่นกันด้านบนครับจะได้น้ำได้ล้างอ่อนไหมนะครับ ครับขึ้นมาเสียเที่ยวหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้โห แก่หมดเลย น้ำหวานก็ถอดหมดแล้วครับฟอแล้ว ยังเหลืออยู่นิดหน่อยกำลังดูดๆอยู่นั่น โอ้ ครบควรดีจัง น้ำหวานก็ไม่เหลืออะไรแล้วครับเหลือนิดหน่อย รังกันแดงโล่หมดแล้วโอ้โหถอดหมดแล้ว ตาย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 มันเจอผึ้งเทา ไม่เหลือพอนิดดอก ไม่เหลือพอนิดดอกเลยนะด้วย ไม่ได้ไหลเลย เนาะ น้ำหวานดู ก็น้ำหวานอย่างใหญ่โอ้โห มาเจอชาไปครับ เจอชาไป ครับมาเจออีกรังที่สองนะครับผึ้งหลวง นี่ครับรังบางใหญ่เลยครับโอ้โห อันนี้อยู่ใต้ด้านใต้รังนะครับนะเดี๋ยวหาช่องให้ ดูชัดๆอีกทีหนึ่ง นี่ครับรังอย่างใหญ่นะครับใหญ่กว่ารังเมื่อกี้นี้อีกใหญ่กว่ารังแก่อีกนะครับ อันนี้ก็บางเหมือนกันนะครับนะ ไม่รู้ว่าจะแก่ไหมจะเหลือน้ำไหมนะครับ โอ้ยมือสั่น เดินตัดมิมได้หลายรังอยู่นะครับแต่ก็มาเจอผึ้งหลวงนะครับ รังพึ่งใหญ่เลย โอเคครับผมเดี๋ยว หาของทำครบขึ้นเป็นรุ่นกันเลยครับบ่ายค่ำแล้วนะครับตอนนี้ ครับตอนนี้ขึ้นมาถึงแล้วถึงรังแล้วครับเห็นชายรังขาวๆอยู่เมื่อกี้นี่ โอ้ถึงไม้ครับ ชายรังขาวๆอยู่เลย โอ้ย รังอย่างใหญ่นะครับ เห็นรังกระดาษแล้วนะครับรังกระดาษขาวๆแล้ว เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย สักครู่ครับเดี๋ยวหาที่ตั้งกล้องให้ชมครับ รุ่นหัวหน้ากันครับรุ่นตัวอ่อนจะมีหรือแค่ไหนนะครับเนี่ย แก้มือก็เมื่อกี้นี่เลยเมื่อกี้นี่ ร่างแรก เป็นผึ้งเทา กำลัง อันนี้อ่อนก็อ่อนจนกระดาษนะครับเนี่ยแต่กระดาษใหญ่เลยทั้งตัวอ่อนอาจจะได้สักโล2 โลนั่น เดาไม่ผิดนะครับเพราะว่ามันใหญ่มากเลยนะ ใหญ่มากเลยเอาแป๊บนึงครับ ครับโอ้โหใหญ่มากเลยนะครับ เดี๋ยวกลับไปเอาครบก่อนครับครบอยู่นู่น จะตั้งกล้องให้ดูก่อนนะครับ กล้องจะสั่นนะครับเพราะว่ากิ่งมันอ่อน เดี๋ยว เจออ่อนก็อ่อนเกิน เจออ่อนก็อ่อนกล้องก็เหี่ยวแล้วครับ โอ้โห โอ้โหหัวน้ำ เห็นหัวน้ำไหมครับ หัวน้ำทำเป็นสองก้อนอีกแล้ว นี่ครับ กล่องจะเขย่าจังหน่อยนะครับเนี่ย แค่มือกำลังเมื่อกี้นี่เลยเมื่อกี้นี่ เทากำลัง โอ้กิ่งเขย่านะครับ มีที่ตั้งกล้อง โอ้โหตัวอ่อนสวยๆเลย ตัวอ่อนสวยๆเลย เต็มกลางพอดี หวาน ใหญ่อย่างยาว จะปล่อยเอาไว้ไม่ถอดนี่นะหวานจะใหญ่กว่านี้นะครับแต่ก็คงจะปล่อยไม่ได้นะครับ ปล่อยไม่ได้ปล่อยไม่ได้ เพราะว่าอยู่ไกลบ้านเหลือเกินนะครับโอ้ควร กล้องตัวแถวใหญ่นี่ ดับครบก่อนเลย เอามันรุดโอ้โหเรา โยกเงียบโยกเงียบ แป๊บนึงครับ แป๊บนึงครับ อยู่ทำไมครับ หวาน นวลครับ มองไม่เห็น ของลังไปด้วยนะครับนะ ว่าลังก็ขายได้นะครับ เอา ลังไปด้วยนะครับไม่ว่ากันนะครับ โอ้โอ้โอ้ อย่าห่ออย่าห่อ โอ้ปาดรสน้ำหวานนี่ อืม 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 หวานเจี๊ยบครับ เกสรยังไม่ใส่คนนี้เลย เอาไว้ต้มขี้ผึ้งครับ เกลี่ยงมันนี่ครับ มองไม่เห็นเลยท่าน คงจะต้องปาดสองก้อนหรอวะนี่ สะเดาสะเดา โอ้ หมูหมดไปทางไหน สุดอยู่ ไม่กล้าเทปไปอีกนะครับนะ สะเดามันน้อย มีกิ่งแซมอยู่ในน้ำหวานนิดโอ้ย มันกินยัดอยู่นั้นน้ำหวานนิดเนี่ย อุดรูดให้ป้อนป้าป้อนหลานนี่แกถุง เป็นไร ที่หกมา ออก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  ออกขอ ออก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  อ๋อผักปากถึงเด็ด เดี๋ยวน้ำหวานเปลี่ยนนิด น้ำหวานสองก้อนกำลังสองแผ่นนะครับ ไงขอลังด้านนั่นแหละเพราะว่า ต้องเอาไปขายนะครับ อย่าว่ากัน โอ้ยังไม่เต็มแผ่นดีครับพอปล่อยไว้มันก็ปล่อยไม่ได้นะครับนะ ปล่อยไว้ไม่ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวลงต้นไม้กันครับงานนี้ ครับลงมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผลงานน้ำหวาน น้ำหวานก็ หนักอยู่ครับน่าจะถึง5 โลนะครับนะ ประมาณ5 โลนะครับสองก้อน แล้วก็วันนี้ก็ได้มิ่มมานี่ครับ มิ่มก็หลายลังนะครับ นี่ ลังอ่อนนะครับลังอ่อนแช่โฟมแล้วนะครับแช่น้ำแข็งนะครับใส่โฟมมาเนี่ยมิ่ม นี่อีกมิ่มนะครับไม่ได้ถ่ายมิ่มให้ดูนะครับมิ่มหลายลังเลย มิ่มเป็น10นะครับนะแล้วก็ผึ้งหลวง2ลังก็ได้ลังเดียวนะครับลังนึงก็เถ่านะครับ ได้ลังนี้ลังเดียวนะครับได้น้ำอยู่ได้ลังอ่อนอยู่นะครับพร้อมครับ มิ่มอีกเป็น10ลังนะครับลังสวยๆเลยมิ่มนะครับ อ่ะ นะครับ ทั้งมิ่มทั้งผึ้งหลวงนะครับผึ้งหลวง ได้1ลังนะครับอีกลังหนึ่งเถาแล้วก็ได้มิ่ม10กว่าลังนะครับก็พอได้ค่าเหนื่อยนะครับวันนี้ก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วครับบ่าย4 โมงเย็นแล้วนะครับวันนี้นะครับพอก่อนแค่นี้นะครับพรุ่งนี้ยังมี โครงการอีก2ลังนะครับมีคนมาเจอไว้แล้วนะครับโทรบอกมาสักครู่นี่ว่าเห็นไว้2ลังนะครับพรุ่งนี้แล้วเจอกัน2ลังนะครับ วันนี้ยังไงก็ขอให้พี่น้องทุกคนนะครับโชคดีมีความสุขครับมีเงินมีทองมีใช้ตลอดปีตลอดไปนะครับผมจากผมหมายน้ำผึ้งป่าสวัสดีครับ